กี่คะแนน
10เลย
แล้วเนี่ยจัดจานมาพิเศษเลยเนี่ย
สวยมาก
ให้เท่าไหร่ 20 อ้าว
10 เลย ก็เต็ม10ไงจะให้20ได้ไง
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินง่ายๆมื้อนี้เป็นอะไรรู้ไหม
ถั่วลันเตาอ่ะ
ใช่มีถั่วลันเตา อันนี้สีเขียวๆนี้แล้วก็เป็นเห็ดเข็มทอง ตั้งชื่อเมนูนี้ว่าผัดเข็มทองถั่วลันเตา <laughs> โอเคแล้วก็อันนี้เป็นขาวๆนี่เป็นขิงนะพริกแล้วก็อันนี้คืออะไรนะ
โหระพา
โหระพามากินด้วยกันเนาะอันนี้ก็เป็นแคบจีนะครับ
ชิ้นเยอะเนี่ย
เมื่อกี้ฉันไม่ค่อยใส่เค็มมาก เป็นไง
ก็อร่อย
อร่อยใช่ไหมกี่คะแนน
10เลย
แล้วเนี่ยจัดจานมาพิเศษเลยเนี่ย
สวยมาก
ให้เท่าไหร่
10 เลย
20 อ้าว
ก็เต็ม10ไงจะให้20ได้ไง
โอเคขอบคุณครับกินด้วยกันนะครับทุกคนมาครับ วันนี้ผมได้ถ้วยนะ ถ้วยเล็ก มาเอามา จุ
Thank you
พริก อันนั้นคือพริกอะไรนะพริกหวาน
เพื่อนบ้านเอามาให้
อร่อยนะ อันนี้ก็ไม่ได้ปรุง เครื่องเยอะเนาะ ก็จะมีแค่ เกลือซีอิ๊ว ซอสอ่ะโอ้ย ก็กระเทียมเจียวแค่นั้นนะครับทุกคน ง่ายๆครับ ขิง โอเคเข้ากันเวียงขิงอ่ะ หวาน อ่ะ ขิงอ่ะเข้ากันได้เลย เนาะ นี่แหละ ไม่เผ็ด กินได้
อืม
พริกอ่ะ อืม โอ้โห วาบอืม
อืม
อืมอืมอืม
ลืมกินอ่ะ
ไม่เห็นเลย
เห็นเดี๋ยวลืมกิน อืม
อืม อืม
มันกรอบไหม
กรอบเค็มๆมันไม่เข้ากับไอเนี้ย
อร่อย
อ๋อพอกินนี่ปุ๊บรู้สึกนี่ฉุนมาเลย
อร่อยอร่อย
อืม เห็นไหม อันนี้นะ อืม
เธอช่วยฉันเคลียร์ไหมอ่ะ เหรอ ช่องแค่นี้นะ
เคยหมดเลย
อืม อันนี้เธอ ทอด
ไม่เอาพริกเหรอ
อืม
ไม่ใช่อะไรใช่ไหม
เธอ อืมมันกินแล้ว
ก็ฉันบอกฉันจะเคลียร์
เออ โอเค
มันจะว่าฉันจะกินด้วย
อร่อยเนาะ
อร่อยดิ โอเค มา เรียบร้อยกินทุกอย่างให้หมดสิ้น <laughs> วันหลังต้องแต่งกลอน มาฝากผู้ชมแล้วมั้ง <laughs> เกี่ยวกับอาหาร โอเคอ่ะมื้อนี้ขอบคุณมากทุกคนนะครับที่ติดตามเนาะ ตอนนี้เรากินหมดละก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรเลย โอเคลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ